สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอาจบุญนาคมาพบกับคุณผู้ชมที่นี่ทาง Voice TV ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ
ครับต้องเน้นย้ำอีกทีนะครับ
ค่ะ
ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์2ทุ่มถึง2ทุ่มครึ่งนะฮะเพราะว่าอาจจะมีคนหลงลืมไม่ได้ติดตามรายการของเรา
เขาไม่ลืมหรอกคุณอาจ <laughs> พักหลังๆเราออกจะคุยเรื่องอาเซียนเรื่องอะไรที่มันออกจะซีเรียสนิดนึงนะคะ
เรื่องวิชาการ
พอคุยเรื่องซีเรียสปุ๊บหนึ่งคอมเมนต์
<laughs> อ๋อต้องชี้แจงหน่อยว่าในหนึ่งคอมเมนต์นั้นก็เป็นคอมเมนต์ที่เป็นคุณอุปการกับเรามากนะฮะว่าเราพูดผิดกันไปนะฮะในนั้นว่า
ค่ะ
social security จริงๆแล้วต้องเป็น political security นะฮะพูดถึงเรื่องความมั่นคงทางการเมืองนะครับ
นะคะก็ เมามันในอารมณ์ไปนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่พลาด
อืม อืม
เนื้อหาสาระทาง <laughs> วิชาการก็ดูย้อนหลังได้
ใช่ครับอืม
เบื่อเรื่องวิชาการแล้วนะคะวันนี้ไข่ก็เลยเลือกหัวข้อมาเอาใจคุณอาจ
อืม อืมยังไงล่ะครับ
ได้ข่าวว่าชอบเจ้าชายแฮร์รี่มากนะ
ผมเป็นแฟนเจ้าชายวิลเลียมมากกว่าครับข่าวผิดนะครับ
เอาเหรอคะแต่ คนที่ชอบแฮร์รี่คือแขกนั่นเองตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วคุณอาจแขกรู้สึกว่าเจ้าชายวิลเลียมแบบน่าเบื่อ
<laughs> เออใช่ครับ อืม อ๋อแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะฮะว่าคน
ค่ะ
conservative จะชอบเจ้าชายวิลเลียมแล้วคนที่แบบว่า liberal จะชอบเจ้าชายแฮร์รี่เพราะดูเป็นคนแสนซนอะไรหน่อยนึง
ไม่รู้สึกว่าเป็นชายหนุ่มที่มีแบบพลังมีความแบบ
bad boy อืม
มีเซ็กซ์พิลสูงนะแม้ว่าหน้าตาแต่พูดถึงความหล่อใครก็รู้สึกว่าเจ้าชายแฮร์รี่หล่อกว่าเจ้าชายวิลเลียมนะคุณอาจ
ครับอืม เจ้าชายตั้งแต่เจ้าชายวิลเลียมเนี่ยพระสิริโฉมจะเป็นแบบว่า conservative
อ๋อคุณที่พูดจาราชาศัพท์เก่งนะ <laughs> พระสิริโฉม
อ๋อเป็นอำมาตย์นี่ครับ <laughs> ที่คุณชอบว่าผมเป็นอำมาตย์ผมก็ต้องนั่นไว้
ขำมากคุณอาจนะ
<laughs> ทำไมล่ะครับ
<laughs> ไม่เคยได้ยินคำนี้กับเจ้าต่างประเทศไง
อ๋อ อ๋ อ
พระสิริโฉมอะไรอย่างนี้คือแขกก็บอกว่าเจ้าชายแฮร์รี่หล่อเนาะคุณอาจก็แบบว่า
อืม อืม
พระสิริโฉม <laughs> อะยังไงพระสิริโฉมยังไง
จะต่อ ก็แต่เจ้าชายวิลเลียมจะเป็นในลักษณะ conservative เป็นในลักษณะที่ว่าคล้ายพระมารดานะฮะเจ้าหญิงไดอาน่าใช่ไหมฮะแล้วก็
แม่ใช่ไหม
แม่ <laughs> ต้องแปลแล้วแปลอีกใช่ไหมฮะในขณะที่เจ้าชายแฮร์รี่จะทรงแบบว่าดูซุกซนดูขี้เล่นดูเขาเรียกอะไรเดียน่ารักน่าจะใช้คำว่าน่ารักมากกว่าที่
นึกว่าหน้า
<laughs> น่ารักมากกว่าที่จะใช้คำว่ารูปงามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแสดงว่าน่ารักของคุณอาจเนี่ยหัวล้านด้วยใช่ไหมเพราะวิลเลียมเนี่ยเหม่งหมดแล้วนะ
เอา เอาผมหมายถึงว่าพระสิริโฉมของวิลเจ้าชายวิลเลียมอาจจะเป็นแบบว่ารูปหล่อรูปโฉรูปงามในขณะที่เจ้าชายแฮร์รี่จะดูน่ารักซุกซนอย่างเงี้ยครับ
อ่ะเจ้าชายขวัญใจดิฉันช่างทำให้ดิฉันชื่นใจเหลือเกินเมื่อมีภาพหลุดออกมา
อืม ครับอืม อืมภาพหลุดอะไรครับเนี่ย
คุณอา คุณทำเป็นไม่ได้อ่านข่าวนะคะก็ข่าวนี้คนที่ปล่อยภาพออกมาคุณอาจก็คือสื่อชื่อ TMZ นะคะซึ่งเป็น
<laughs> อืม ใช่ อืม ใช่แซ่บมาก
แซ่บมากนะคะ
<laughs> TM แซ่บมากกว่านั้น TM Z นะฮะ
TM แซ่บอัพเลยนะคะเป็นสื่อออนไลน์ซึ่ง
อืมครับ อืม
เป็น specialize เรื่อง gossip ของ celebrity แล้วก็ข่าวบันเทิงต่างๆ
อืม ครับ อืม อืม
คุณอาจคือภาพกำลังจะออกมาดีเลยนะ
ครับ
Queen Elizabeth มาในเปิดโอลิมปิก
ใช่ พิธีโอลิมปิกนะฮะ
นะคะก็
ในพาราลิมปิกสมเด็จพระราชินีปรินเซสก็เสด็จด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
และแล้วนะคะ หลังจากภาพกำลังออกมาดีว่าออกมาช่วยพสกนิกรทำมาหากินเนี่ยนะคะ
อืม อืม
หารายได้เข้าประเทศ Prince Harry ก็ไปปรากฏตัวอยู่ที่โรงแรมในลาสเวกัส
ใช่ครับ
สมกับที่เขาบอกว่าอะไรที่เกิดขึ้นที่ลาสเวกัสก็ขอให้มันอยู่ที่ลาสเวกัส <laughs> อย่าให้มันได้แพร่งพรายออกไปที่ไหน เขามีสำนวนฝรั่งใช่ไหมคะ Anything happen in Las Vegas stay in Las Vegas นะคะแต่เผอิญว่า
ครับ อืม ลาสเวกัส ครับ อืมมันไม่ stay in Las Vegas
ในโลกยุคออนไลน์นะคะอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นที่ลาสเวกัสแล้วถ้าคุณเป็นคนดังนะคะมันจะมาอยู่ในทุกๆบ้าน
ครับ อืม อืม อืมโลกของโลกเลย
โลกของโลกนี้นะคะ
อืม
ก็เป็นภาพเจ้าชายแฮร์รี่กำลัง
อืม
พระเกษมสำราญดิฉันเริ่มใช้ภาษาเหมือนคุณสนุกสนานอยู่กับเหล่าสาวๆแล้วรูปที่หลุดออกมาก็เป็นรูปที่มีคนบอกว่าเป็นลูกเป็นขาวเป็นลูกชิ้นเลยนะคะ
อืม อืม ครับ อืม อืม
ก็คงเปลือยนะคะ
อืม อืม เห็นพระที่นั่งกับพระโสนีเลยนะฮะ
แปลว่าอะไรคุณอาจ
<laughs> ก้นนะ
พอภาพออกมาที่สำคัญก็คือ
ครับ
เว็บของ TMZ เนี่ยนะคะ
อืม
คุณอาจร้ายมากเลย
อืม
ค่าห้องที่ห้องสวีทที่โรงแรมที่ลาสเวกัสเนี่ยคุณอาจ
ใช่ใช่ อืม
$6,000
อืม
$6,000 นี่คือ 240,000 ต่อหนึ่งคืนนะ
อืม
หรือ $8,000
อืม
คือไปเช่าโรงแรมอยู่คืนละ 2-3 แสนเนี่ย
อืม
พอภาพหลุดออกมาคนก็ตั้งคำถามกัน เอ๊ะ เงินใครนะคะ
อืมอืม
ใช้งบประมาณอะไรอย่างไรใช้เงินฟุ่มเฟือยไปหรือเปล่าก็ถูกตั้งคำถามแบบนี้ด้วยคุณ
อืมอืม อืม ครับอืม อืม
อาจว่าไง
แต่ผมเห็นว่านะฮะอย่างเวลาที่ ไม่ต้องถึงระดับพระราชวงศ์ก็ได้ฮะแต่ในระดับคนที่เป็นผู้นำนะฮะขององค์กรหรือก็ตามเนี่ยฮะคือสิ่งหนึ่งคือภาพลักษณ์มันเป็นสิ่งสำคัญนะฮะในการที่ว่าจะเดินทางด้วยเครื่องบินfirst
ค่ะ
class หรือว่า พักโรงแรมที่ต้องเป็นห้องสวีทขึ้นไประดับสวีทขึ้นไปอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาษีที่เรียกว่าเขาเรียกว่าเพื่อภาพลักษณ์ขององค์กรเพื่อภาพลักษณ์ของประเทศอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีสิ่งจำเป็น
แต่อันนั้นในกรณีที่ไปราชการไงคุณอัดอันนี้คือเขาก็บอกแล้วว่าเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ย
อืม อืม
มาพักผ่อนเป็นการส่วนตัวก่อนที่จะกลับไปเป็นทหารนะคะก็เหมือนทหารออกประจำการออกมาก็ขอมาแสวงหาความสุขนิดนึงนะคะแต่เรื่องนี้ค่ะ
อืม อืมหารับใช้ ใช่ครับ อืม อืม
แค่คิดว่ามันมี2ประเด็นก็คือประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัวของคนดังนะคะแล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าปฏิกิริยาของสังคมอังกฤษแล้วก็สังคมอีกทั่วโลกที่มีต่อภาพอันนี้ซึ่ง
ครับ อืม อืม
มันมีอะไรหลายๆอย่างที่สังคมไทยจะต้องเรียนรู้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันค่ะ
เรียนรู้ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
ครับก็มาต่อเรื่องนะครับเจ้าชายแฮร์รี่ดูวันนี้เหมือนเป็นรายการไม่ใช่คิดได้เห็นต่างกับคำผกานะครับเหมือนรายการก็สิบ
ค่ะ เมาต่อ ก็สิบกับคำผกาเมากับคำผกา
กับคำผกามากกว่านะฮะมีเรื่อง scandal ออกมานะฮะแต่ที่น่าภาคภูมิที่น่าคิดว่าน่าสรรเสริญอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าสำนักพระราชวังของบักกิงแฮมของอังกฤษเนี่ยก็ออกมานะฮะในการยอมรับนะฮะว่านั่นคือเป็นรูปของเจ้าชายแฮร์รี่จริงๆว่าอยู่ในระหว่างการพักผ่อนก่อนที่จะกลับเข้าสู่รับราชการทหารต่อนะฮะแล้วก็เป็นสำนักพระราชวังออกมาประกาศเองเลยอย่างนี้นะฮะ
คุณอาจคิดว่าไงเรื่องนี้
ผมคิดว่าก็ในเมื่อทำแล้วก็ออกมาแล้วก็ไม่ปิดบังแล้วก็หมายถึงถ้าปิดบังผมมีความรู้สึกว่ามันจะกลายเป็นยิ่งแพร่ขยายลงไปแล้วถ้าเกิดแล้วในการพูดเขาก็พูดแบบเรียบๆง่ายๆว่าจบแค่นั้นไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรใดๆแล้วก็คือเป็นแค่พูดเป็นเหมือนข้อเท็จจริงแฟกต์ออกมามันก็คือทำให้เรื่องเนี่ยผมคิดว่ามันก็เลยไปในทางที่ดีมากกว่าที่จะแบบว่าเสียหายไปมากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ แต่ตอนแรกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
คุณอาจก็คือภาพเนี่ยมันเผยแพร่ในประเทศอื่นๆก่อนนะคะไม่ได้เผยแพร่แล้วก็
ใช่ อืม
ก็มีข่าวมาว่าสำนักพระราชวังที่ก็พยายามจะไปกดดัน
อืม ระงับอืม
สื่อในอังกฤษว่าไม่ให้เผยแพร่ภาพนี้
ครับ
แต่สื่อของอังกฤษนะคะเดอะซันก็ออกมาตอบโต้เลยว่าเป็นไปได้อย่างไรที่จะห้ามไม่ให้สื่อในอังกฤษเผยแพร่ในภาพนี้ในเมื่อภาพมันเผยแพร่ไปทั่วโลกแล้ว
อืม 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 ครับ
แล้วภาพนี้ปรากฏว่าได้รับการคือแม้กระทั่งสื่อของฝรั่งเศสคุณอาจซึ่งให้ความสำคัญกับเรื่อง
อืม
privacy หรือเรื่องความเป็นส่วนตัวมากๆก็ยังเผยแพร่ภาพนี้ไปด้วยเพราะฉะนั้นสื่ออังกฤษเนี่ยก็มาตอบโต้สำนักพระราชวังค่ะว่า
ครับอืมอืม อืม อืม อืม
ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาปิดกั้นนะคะเสรีภาพของสื่อ
อืม อืม
แล้วก็นี่ก็เป็นสิทธิของคนอังกฤษที่จะได้เห็นทุกอย่างเมื่อเห็นทุกอย่างแล้วจะวิพากษ์วิจารณ์ในทางบวกหรือทางลบนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม เรื่องนี้คือมันก็มีสิ่งประเด็นที่น่าถกเถียงอยู่หลายอย่างเช่นเดียวกันนะฮะว่าในเรื่องความเป็นส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
privacy เนี่ยฮะของพระราชวงศ์หรือพูดง่ายๆเป็นบุคคลสาธารณะเป็น
ค่ะ
celebrity คือไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าชายแฮร์รี่เท่านั้นถ้าเกิดเป็นดาราท่านอื่นหรือในช่วงนี้ที่เมืองไทยก็มีข่าวที่ว่ามีรูปหลุดของดาราไทยออกไปนี่เช่นเดียวกันนะฮะ ความเป็นส่วนตัวกับความเป็นบุคคลสาธารณะที่สามารถที่จะต้องถูกเอาไปปรากฏในสื่อได้เนี่ยผมก็ ยังมีข้อกังขาอยู่หลายอย่างนะครับว่าเราจะขีดเส้นแบ่งอย่างไรดีฮะ
คงยากคุณอาจและอีกอย่างหนึ่งถ้าเรา
อืม
สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะสถานะของบุคคลในราชวงศ์ต่างๆในยุโรปเนี่ยคือเขาไม่ได้อยู่ในฐานะราชวงศ์ที่คนเทิดทูนเป็นสิ่งที่แตะต้องไม่ได้อีกต่อไป
ครับ อืม ครับ อืม อืม
แต่สถานะของราชวงศ์สมาชิกราชวงศ์ต่างๆในยุโรปมีสถานะเหมือนกับเซเลบริตี้ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะถูก
ครับ อืมใช่
treat เหมือนดาราฮอลลีวูด
อืม
เหมือนนักร้องที่มีชื่อเสียงเหมือนบุคคลที่มีชื่อเสียงใน ทุกๆวงการนั่นเอง
ครับอืม
ในเมื่อคุณเป็นเซเลบริตี้แล้วแน่นอนว่าความเป็นส่วนตัวของคุณเนี่ยย่อมจะเปราะบางเป็นธรรมดา
อืม อืม ครับอืม
เมื่อคุณรู้ตัวว่าความเป็นส่วนตัวของคุณมีความเปราะบาง
ครับ
อันนี้มันก็เป็นราคาที่เซเลบริตี้ต้องจ่าย
อืม
หมายความว่าถ้าหากว่าคุณไปทำอะไรกับใครแล้วคุณถ่ายคลิปด้วยความสนุกสนานเลยก็แล้วแต่คุณต้องตระหนักอยู่เสมอว่ามันมีความเสี่ยง
อืม ครับอืม ครับ
ที่ภาพเหล่านี้จะหลุดออกไป
อืม
นะคะแขกคิดว่าอันนี้มันเป็นราคาที่เซเลบริตี้ต้องจ่ายตัวแขกเองจะถ่ายคลิปหรืออะไรแขกก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมอะไร
อืม <laughs> คงไม่มีใครอยากดูเท่าไหร่
คงไม่มีใคร
<laughs> เท่าไหร่นะ
อาจจะดูเพื่อความสนุกสนานในการได้ดูของอุจาดไง
อ๋อ
คุณอาจคนเรามันก็มีความได้ดูอะไรอุจาดและได้เอามาประนามไง
เหมือนที่อ๋อเหมือนที่มีแล้วก็มีที่พวกที่มีรสนิยมที่ชอบของโกรเทสอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะอืม
อะไรแบบนั้นหรือดูแล้วจะได้เอามาด่าใช่ไหมมันก็สนุกไปอีกแบบนึงดูแล้วด่าแล้วสะใจดีอะไรแบบนั้น
อืมอืม อืมอืม อ๋อรู้ตัวใช่ไหมฮะว่าศัตรูเยอะ
ก็รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นคลิปเทิร์พวกนี้นะคะคนที่เป็นบุคคลสาธารณะยังไงก็ต้องแบกรับความเสี่ยงเอาไว้อยู่แล้วแต่กรณีของบุคคลในราชวงศ์ก็มีอีกอันหนึ่งที่คนตั้งข้อกังขาว่าหน่วยรักษาความปลอดภัยหรือบอดี้การ์ดทั้งหลาย
<laughs> ครับอืม อืม อืม ครับ อืม อืม
มหาดเล็กทั้งหลายที่ติดตามเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นการทำงานที่บกพร่อง
อืม บกพร่อง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเจ้าชายแฮร์รี่จะเอาสาวๆขึ้นมา
อืม อืม
สนุกสำราญบันเทิงในห้องส่วนตัวจะต้องมีการเก็บโทรศัพท์หมายความว่าเป็นหน้าที่ของบอดี้การ์ดที่จะต้องเช็คแล้วก็ไม่ให้คนเอาโทรศัพท์เข้าไปแต่ในรายงานข่าวก็บอกว่าบรรดาบอดี้การ์ดหรือผู้ติดตามของเจ้าชายแฮร์รี่ก็ไม่ได้ทำหน้าที่นี้อย่างสมบูรณ์เท่าที่ควรนะคะแล้วเหมือนกับว่า
อืม อืม ใช่ใช่ ของบริการ อืม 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 ครับอืม
บรรดาเจ้าหน้าที่ของเจ้าชายแฮร์รี่เองนั่นแหละที่พกโทรศัพท์ไปด้วยแต่ก็ต้องพกไงเพราะว่าเขามีหน้าที่รักษาความปลอดภัยใช่ไหมคะแต่ก็เหมือนสนุกอะสนุกกับปาร์ตี้ไปด้วยก็เลยหละหลวม
อืม อ๋อ อาจจะเป็นคนที่เออ อืม อืม กรณีเกลือเป็นหนอนหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs>
อืม
เรื่องความปลอดภัยแล้วก็อย่าลืมว่าสมาร์ทโฟนสมัยนี้ทำได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นสาวๆที่เจ้าชายแฮร์รี่พาไปเที่ยว
ครับอืม อืมครับ อืม
ก็เป็นธรรมดาแล้วก็อยากถ่ายรูปมาอวดเพื่อนใช่ไหมคุณอาจ
อืมอืม
สาวๆเขาก็ถ่ายรูปนะคะและก็อย่างที่บอกว่า
ครับ อืม
รูปเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ขายได้อยู่แล้วคุณอาจนะคะ
อืม น่ากลัวมากแล้วผมก็ยังว่าเออในความเห็นของคุณคำผกาเนี่ยคือในเส้นแบ่งณจุดไหนที่เรียกว่าไม่เป็นการคุกคามความเป็นส่วนตัวของแม้ว่าจะเป็นบุคคลสาธารณะก็ตาม
ความมันพูดไม่ได้คุณอาจเพราะว่าความที่คุณเป็นบุคคลสาธารณะแล้วอย่างเจ้าชายแฮร์รี่นี่ก็เป็นบุคคลที่คนในรายงานข่าวทุกคนก็จะบอกว่าเป็นคนที่อยู่ในลำดับที่3
อืม ครับ อืม ครับของการเป็นรัชทายาทอืม
ของการเป็นรัชทายาทเพราะฉะนั้นมันก็มีความรับผิดชอบต่
อืม
อหน้าที่ระดับหนึ่งนะคะแล้วทีนี้คำสัมภาษณ์ของพ่อ
อืม อืม
คือฟ้าชายชาลส์ก็น่าสนใจก็บอกว่าก็น่าเห็นใจเพราะว่าhe's
เจ้าฟ้าชายชาวอืม อืม
An easy target
อืมใช่
นะคะซึ่ง คือตัวเองเป็นเป้าที่จะตกเป็นข่าวอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ข้อที่น่าชื่นชมของสำนักพระราชวังก็เหมือนที่คุณอาจพูด
ครับ
คือออกมาแบบนิ่งมากนะคะ
อืม
แล้วก็บอกว่าก็ใช่ก็เป็นเจ้าชายแฮร์รี่นะคะแล้วเราก็อยากจะให้สื่อเนี่ยระมัดระวังเรื่องความเป็นส่วนตัวของพวกเราด้วยคือขอความเห็นใจจากสื่อ
อืม อืม ใช่ อืมเพราะว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยฮะที่จะพูดถึงว่าเห็นใจเนี่ยฮะเจ้าชายแฮร์รี่เนื่องจากว่าพระมารดาหรือเจ้าหญิงไดอาน่าก็ประสบอุบัติเหตุด้วยเหตุที่ปาปารัสซี่เนี่ยไล่ตามรถพระที่นั่งไปแล้วก็จนกระทั่งเสียชีวิตไปด้วย
นะคะ ค่ะ แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจ้าชายแฮร์รี่ได้กระทำการที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรดีคะค่อนข้างจะเป็นประเด็นที่ controversial นะคะใส่ชุดนาซีนะคะไปปาร์ตี้
อืมอืม ใช่ อืม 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 ครับ แล้วก็อืมดื่มสุราก่อนที่จะอายุครบ
ดื่มสุราแล้วก็ใช้ยาเสพติดจนพ่อต้องส่งเข้าสถาน
อืม
rehab สถานบำบัดเลยนะคะแต่ไม่เชิงไม่ถึงกับติดนะคะแต่ก็เหมือนถูกพ่อแม่ถูกพ่อจับไปลงโทษนิดหน่อยว่างั้นเถอะแล้วก็มีการใช้คำพูดที่ค่อนข้างจะเป็นการ
อืมครับ อืม ครับ อืม ครับ
racist นะคะที่มีคนเอาเสียงออกมานะคะคือไปด่าเพื่อนว่าเป็นปากี
ครับ อืม อืม ครับ
นะคะนี่ก็เป็นประวัติของเจ้าชายแฮร์รี่ที่ค่อนข้างซุกซนอยู่สักเล็กน้อย
อืม ผมพอคุณคำผกาพูดถึงอย่างนี้ผมนึกถึงคำพูดของ แอนนาสกอตคือจูเลียโรเบิร์ตที่เล่นในเรื่อง Notting Hill ว่าการเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยคือมีสิ่งหนึ่งที่น่าสงสารมากว่าคือไม่ว่าจะเกิด scandal เรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเรื่องทั้งหมดจะถูกเก็บในไฟล์หรือในแฟ้มไว้และเมื่อเกิด scandal ครั้งใหม่ scandal ครั้งเก่าๆทั้งหมดก็จะต้องถูกเอากลับมานำมาตีแผ่อีก
จะถูกลากไส้ออกมาด้วยแต่ครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่แขกชอบมากสำหรับสังคมตะวันตกแล้วก็สำหรับสังคมอังกฤษและสำหรับทุกๆสังคมที่มีวุฒิภาวะก็คือแทนที่เจ้าชายแฮร์รี่นะคะจะถูกประณามเจ้าชายแฮร์รี่ได้รับกำลังใจ
ใช่ครับ อืม ครับ อืม ใช
อย่างล้นหลามนะคะจากคนอังกฤษเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเรามาดูโพลที่สำรวจกันนะคะว่ามีทัศนคติอย่างไรต่อภาพนี้ไม่นับว่ามีคนเปิด
่ อืม
Facebook นะคะมาให้กำลังใจเจ้าชายแฮร์รี่อย่างล้นหลามกำลังใจเหล่านั้นมาจากฐานคิดและอุดมการณ์แบบไหนเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันค่ะ
ครับ ครับอืม
ค่ะคุณอา จลองคิดว่าถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับดาราไทยนึกถึงตอนที่เกิดขึ้นกับคุณมะเดี่ยว
อืม อืม
ที่ภาพผู้จัดการเอาไปลง
ใช่ครับ หรือล่าสุดนะฮะที่น้องคูนอย่างเงี้ยฮะเป็นต้นก็ยังไม่ได้ออกมาให้ข่าวใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไปเมืองนอกเลยนะฮะ
อันนี้คุณอาจมันสะท้อนให้เห็นว่าสังคมไทยอ่ะไม่สามารถจัดการกับเรื่องแบบนี้ได้อย่างเป็นธรรมดา
อืม อืม
ทั้งที่พฤติกรรมของเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าก็เป็นสิ่งที่คนหนุ่มทุกคนทำพฤติกรรมที่ภาพหลุดดาราต่างๆออกมาก็เป็นสิ่งที่ทุกคนทำแขกอยากเห็นดาราไทยเวลาเกิดเรื่องแบบนี้แล้วออกมาบอกกับคุณผู้ชมว่าแล้วไง
ครับ อืมอืมใช่ อืม ครับ อืม
พวกคุณไม่ทำกันเหรอครับอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจ
อืม คือต้องสร้างวาทกรรมใหม่ๆขึ้นมาหรือว่ามาสารภาพผิดว่าผิดไปแล้วหรืออะไรก็ตามนะฮะไปอย่างกรณีที่คือฮาโด่งดังมากตอนคุณอ้นสราวุธมาศทองเนี่ยก็เป็นต้นก็จะต้องมาขอโทษรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันไม่สมควรไม่เหมาะ
ทั้งที่ไม่จำเป็นต้องขอโทษเลยนะคุณอาจเพราะว่าคุณอ้นสราวุธก็ทำเหมือนที่คุณอาจทำเหมือนที่แขกทำเหมือนที่ใครๆคุณผู้ชมใครๆก็ทำกันทั้งนั้นแล้วทำไมต้องขอโทษ
อืม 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 อืม
ถ้าคนอื่นไม่เคยทำในสิ่งเหล่านั้นเลยมีคุณอ้นสราวุธคนเดียวเท่านั้นในโลกทำก็โอเคอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องขอโทษแขกก็เลยอยากเห็นดาราไทยลุกขึ้นมาแบบ
อืม อืม
ลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้บ้างเพื่อที่สร้างบรรทัดฐานใหม่ๆให้กับสังคมอะ
แหมแต่คุณอย่าลืมสิว่าเราอยู่ในเมืองที่ว่าเมืองดัดจริตชีวิตต้องป๊อปแล้วก็เป็นเมืองที่มีศีลธรรมระดับกระแดะอยู่นะฮะ
ทีนี้มาดูว่าสังคมที่ศีลธรรมไม่กระแดะเนี่ยนะคะพอเขาไปทำโพลนะคะ
อืม ครับ อืม
TMZ เนี่ยก็ไปทำโพล
ครับ อืม
ผลโพลออกมายังไงคะคุณอาจ
อืม ว่า TM ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวต้องอ่านอันนี้ก่อนเพราะมันสำคัญมากว่าเขาบอกว่า
ค่ะ
TMZ ควรโพสต์รูป Naked Harry นี้ไหมนะฮะ 69% บอกว่าขอบคุณที่แชร์ให้นะฮะแล้วก็
ค่ะ
31% ถึงบอกว่าไม่ควรจะ โพสต์นะฮะอันนี้ก็คือดูว่า มีประเด็นอันนี้เกิดขึ้นก่อนนะฮะแล้วก็จะมีอื่นๆนะฮะอย่างเช่นที่ผมชอบมากว่า เจ้าชายแฮร์รี่การกระทำเช่นนี้เป็นสิ่งที่น่าอับอายเนี่ย 71% คิดว่าไม่
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ 29%คิดว่าใช่ นะฮะ
ก็คือ 71% นะคะเห็นว่าสิ่งที่เจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยไม่ใช่
อืม เจ้าชายแฮร์รี่เนี่ย
embarrassment ไม่ใช่อะไรที่ควรจะต้อง
อืม น่าอับอาย
ละอายเลยนะคะ
อืมอืม
Queen should back off
อืม
นะคะ 59% บอกว่า yes
อืม
นะคะ
อืม
แล้วก็ โพลอีกอันหนึ่งก็บอกว่า Harry is destined for big trouble คือ
อืม อืม
69% บอกว่าไม่
เปอร์เซ็นต์ไม่นะฮะ
แบบคือรูปอันนี้จะทำมีผลต่อชะตากรรมอันเลวร้ายของแฮร์รี่ต่อไปในอนาคตไหมไม่นะคะแล้วอีก5ปีนะคะแฮร์รี่จะเป็นอย่างไร
ผลต่อสังกรรมไหมอืม อืม อืม
51% บอกว่าอีก5ปีเจ้าชายแฮร์รี่แน่นอนจะต้องแต่งงานแล้วก็มีลูก
ครับ
แต่อีก 49% อันนี้ค่อนข้างก้ำกึ่ง
อืม อืม
49% บอกว่าอีก5ปีเจ้าชายแฮร์รี่ก็ยังจะคง naked แล้วก็ซิงเกิล
อืมเปลือยแล้วก็ยังเป็นโสดต่อไปนะฮะ
ก็คือยังเป็นโสดสนุกโสดรักสนุกอยู่เหมือนเดิม
อืม อันนี้น่าสนใจมาก strip him of royal title ในการที่ถอดพระอิสริยยศ
ถอดยศเลยไหม
94% ไม่ นะ
น่าสนใจค่ะ
น่าสนใจมาก 6%บอกว่าใช่ก็คือแค่ 6%เกือบ 100%เลยนะฮะบอกว่าก็ยังคง ดำรงพระอิสริยยศเป็นเจ้าชายแฮร์รี่
หมายความว่าพฤติกรรมอันนี้ไม่ได้ส่งผลต่อพระอิสริยยศ
ส่งผลต่อ อิสริยยศเลยนะฮะ
ขอบคุณนะคะที่สอนคำศัพท์ให้แก่ดิฉัน ใดๆต่อเจ้าชายแฮร์รี่ค่ะ
อืม นะฮะแล้วก็คือแล้วก็มาลองดูโพลอันนี้ผมชอบมาก
แขกก็ชอบมาก
ว่าระหว่างที่จะให้เลือกเนี่ยว่าจะไปดินเนอร์กับใครนะฮะระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่กับเจ้าชายวิลเลียมปรากฏว่ารูปหลุดอันนี้ทำให้เจ้าชายวิลเลียมเนี่ยเสื่อมความนิยมไปทันทีนะฮะกลายเป็นเจ้าชายแฮร์รี่ขึ้นมา 74% นะฮะเจ้าชายแฮร์รี่ได้รับความนิยมมากแล้วก็ 26%เนี่ยถึงจะเลือกไปดินเนอร์กับเจ้าชายวิลเลียมนะครับอืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็Prince Harry would you จุดจุดจุดนะคะ
อืม อืมอันนี้ผมยังสงสัยอยู่คือ would you อะไรครับเนี่ย
จุดจุดจุดไงคุณอาจจุดจุดจุดไง
อืม
66% yes
yes นะฮะ
34% no นะคะคือแขกเข้าใจว่าแขกเป็น1ใน
โอ้
74% แล้วก็ 1ใน
10% นะ
66% นะคะ
นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะฮะให้ตอบว่า Prince Harry นะฮะเป็นยังไงนะครับ awesome ยอดเยี่ยม
ค่ะ
70%เลยนะครับ แล้วก็ disgraceful เท่า30%เท่านั้นนะครับ
แสดงว่าอะไรคุณอาจแล้วก็นี่ค่ะ
อืม อืม
นี่ก็คือจะมีภาพนะคะมีคนเปิด Facebook เพื่อสนับสนุนเจ้าชายแฮร์รี่นะคะก็คือเป็นFacebook
ครับ
ที่ชื่อว่าfor Harry นะคะซึ่งจะมีคนออกมา เปลือยกายซาลุตแฮร์รี่คุณอาจแล้วก็มีคนเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจเต็มไปหมดเลย
อืม อืม
คือทุกคนนะคะมีทั้งคนทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งผู้หญิงผู้ชายทุกเพศทุกวัยเลยค่ะแล้วคนที่ริเริ่มอันนี้คุณอาจอยากให้ดูมากเลยก็คือว่า
อืม อืม ดูเป็นกิจกรรมที่คุณชอบมากเลย
เป็นกิจกรรมที่แขกแบบว่าอยากให้เกิดขึ้นในเมืองไทยบ้างอะไรบ้างนะคะ
ผมคิดว่า ดาราท่านใดนะฮะบุคคลสาธารณะท่านใดเกิดกรณีขึ้นมานี้คิดว่าคุณคำผกาถ้าคุณออกมายอมรับคุณคำผกาจะเป็นหัวหอกในการที่จะสร้าง Facebook แล้วก็เปลือยคนแรกเลย
คือคนที่เขาออกมาทำแคมเปญอันนี้แม้ที่ฉันนึกถึงแคมเปญอากงแต่นี่เป็นคนละเรื่องกันนะอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
คือคนที่เขาทำแคมเปญอันนี้เขาเริ่มขึ้นมาโดยที่เขาถ่ายรูปตัวเองเปลือย
อืม
แล้วก็เอาธงยูเนียนแจ็คค่ะมาปิดที่อวัยวะเพศของเขา
อืม อืมครับ อืม
คุณอาจลองคิดดูสิว่าถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นในเมืองไทย
อืม อืม
ลองถ้ามีใครสักคนถ่ายรูปเปลือยแล้วเอาธงชาติไทยไปใส่ป่านนี้บ้านเมืองคงจะถล่มดินจะทลายนะคุณอาจ
อืม คงต้องโดนประณามอย่างรุนแรงมาก
จะต้องเกิด กะลียุคขึ้นในเมืองไทยแน่นอนแต่สำหรับประเทศอังกฤษ
อืม ครับ อืม อืม
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทุกคนก็ให้เสรีภาพที่จะแสดงออก
ทั้งที่ภาพลักษณ์ของอังกฤษเป็นประเทศที่ดู conservative มากด้วยซ้ำไปนะฮะเนี่ย
อันนี้คือสิ่งทั้งหมดที่แขกเอามาเล่าเนี่ยนะคะคือแขกอยากจะบอกคุณผู้ชมว่านี่คือคุณค่าของความเป็นเสรีนิยม
อืม ครับ อืม
คุณอาจซึ่งมันสำคัญมากหมายความว่าสังคมใดก็ตามที่ให้คุณค่าแก่ความเป็นเสรีนิยมนะคะ คุณจะไม่ตกเป็นจำเลยต่อข้อหาที่มันไร้สาระ
ครับ อืม
เจ้าชายแฮร์รี่นะคะถ้าหากเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยมาอยู่ในสังคมที่เป็นอนุรักษ์นิยมมากๆถ้าเจ้าชายแฮร์รี่มีชีวิตมาอยู่ใน
ครับ
แผ่นดินดัดจริต
อืม
แผ่นดินชีวิตอะไรนะแต่
แต่จะอยู่เมืองแต่จริตชีวิตต้องป๊อปอืม
ถ้าหากว่าเจ้าชายแฮร์รี่มาอยู่ในประเทศนี้นะคะเจ้าชายแฮร์รี่จะไม่ได้รับการปกป้องจากประชาชนแบบนี้
ครับ
เจ้าชายแฮร์รี่จะไม่มีผลโพลออกมาว่าไม่ควรจะถอดยศหรืออะไรถึง
อืม
94% เหตุที่คนเนี่ย ไปบอกในโพลว่า 94% นะคะเจ้าชายแฮร์รี่ยังเป็นเจ้าชายที่พระสงฆ์นิกรเนี่ย
อืมรักใคร่
มีความรักใคร่เป็นเด็กหนุ่มที่มีเสน่ห์เป็นคนที่สาวๆอยากไปดินเนอร์ด้วย
อืม ครับ อืมเนอะด้วย
ก็เพราะว่าเจ้าชายแฮร์รี่อยู่ในสังคมที่ยึดมั่นในอุดมการณ์เสรีนิยมแล้วเคารพในสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลคุณอาจ
ครับ
แล้วนี่น่าจะเป็นบทเรียนสำหรับสังคมไทยนะคะว่าจะอยู่แบบดัดจริตชีวิตต้องป๊อปหรือจะอยู่กับคุณค่าแบบเสรีนิยมที่คนเคารพในชีวิตความเป็นส่วนตัวและเคารพในการตัดสินใจในการกระทำของคุณไม่ว่าการกระทำของคุณ จะดีหรือเลวในสายตาคนอื่นค่ะคุณผู้ชมคิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ